เฮ้ยพี่มันเรียกรางวัลคุยเลยว่ะ
ไม่ต้องฟังเราจะฟังเหรอ
ไม่ฟังผมไม่ฟังมันไม่ใช่เรื่องเราแล้วพี่
เรียกใครมันเรียกคุยอะ
ไทเดนไงไทเดนเขาเป็นคนคุมร้านพี่
แล้วคือมันผิดเรื่องอะไรนะไอในวัน
มันสองเรื่องแล้วไงก็เรื่องคำพูดนั่นแหละพี่
อ๋อพูดจาหมาไม่แดกแค่
ใช่พูดจาหมาไม่แดก
กูว่าใจทำไมต้องทำยังไงวะ
แต่มันผมมาสงสัยอย่างหนึ่งเว้ยพี่มันอ่ะ มันไม่ได้เป็นกับพวกผมกับพวกพี่บังเลยนะเว้ยพี่แต่เป็นกับพวกน้องๆเราอะ ผมเจอมันคุยดีตลอดนะ
แต่พี่ก็มันก็ไม่เป็น
เขาเรียกมาแลนแดงอ่ะ
ใครเรียก NTR เหรอ
NTR ใช่พี่
ส่งโดนกระทืบไม่น่าใช่นะคนดู ต้องโทรตามพี่มาละ
พี่ตะกอนเท่าที่พี่เล่าคือน้องพี่เช็คตลอดใช่ไหมพี่
เช็คตลอดก็คือให้มันเช็คตลอดครับใช่ถูกต้อง อย่างของพี่ดำเนี่ยเคสของพี่ดำล่าสุดเนี่ยก็เช็คแล้วก็อยู่ๆก็บั๊กเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเล่นกับ แก๊งอะไรวะจำไม่ได้ NTR นี่แหละ
พี่ NTR
NTR นี่แหละ
แต่ถ้ามันจะบักกลางไฟอะพี่มันต้องตายก่อนนะพี่ถ้าผมว่าแต่คือ ต้องถามนายวันแล้วก็ถามแก๊งผมว่า ระหว่างนั้นผมไม่รู้ว่าน้องพี่เช็คบอกพี่เช็คแล้วเขาเช็คหรือเปล่าอะไรแบบนี้
มันต้องโดนอุ้มบ่อยๆป่ะพี่ตันใช่ไหมมันถึงจะ
เขาไม่ได้ตายเลยครับ
เขาไม่ได้ตายเลยตอนนั้น
แล้วเขาก็ไม่ชุบเพื่อนด้วย
นะครับเขาไม่ได้ตายเลย
แล้วเขาก็ไม่อุ้มเพื่อนชุบด้วยไม่อะไรเลย
พี่ลองถามน้องก็ได้ครับพี่ก๊อต
ได้ครับได้แป๊บนึงนะอันนี้คือล่าสุดป่ะใช่ไหมไอ
ใช่ครับพี่ล่าสุดครับพี่ล่าสุด
แป๊บนึงพี่
เพราะผมเคยเตือนไปตรงมุนหอยครับคนชื่อกวิน
ตอนเตือนตอนนั้นพี่ก๊อตก็อยู่
ใช่
พี่ก็อยู่ว่าผมเตือน
ไอจูตี้มึงมีกวินด้วยปะ
คือไอเรื่องไม่ตายนี่ไม่ชัวร์คือตอนก่อนไปเล่นร้านอ่ะผมก็ไม่ตายเหมือนกันนะ แล้วพอไปถึงร้านบักเฉยตอนเจอตู้อ่ะ
มีพี่มาวิน
ตู้เป็นคนตีพี่อ่ะ
แล้วก็
ตู้อยู่ปะ
ไอ้นี่ไงพี่มันต้องเช็คไง
มึงงัดอยู่ป่ะมาแลนแดงดิ
พี่เช็คก่อนมาร้านแล้ว ก็คือปกติก็เลยเล่น
ปกติคือ damage เข้าปกติถูกไหมพี่
ถูกเลื่อนรถปกติใช่
พี่รอเดี๋ยวพี่ตามน้องมาพี่ก็จำไม่ได้ไอ้กวินเหรอสรุปเราจำได้ไหม
พี่ยังไม่ตายเลย
ไม่ใช่กวินครับคือร้านแรกอะเป็นกวินที่เจอกับพี่ก๊อตอะ
ใช่แต่ไอ้กวินบอกพี่ว่าไอ้กวินอ่ะเช็คแล้วเหมือนกันแต่อยู่ๆก็บั๊กแล้วก็มันร้านสองก็คือน่าจะเป็น
เขาไม่ได้เถียงอะไรเลย
ร้านสองคือเป็นหัวชมพูเข้มๆครับพี่
มาวิน
ไม่น่าจะเชื่อน่าต้องถามจูเนียร์ครับ
แจ้ง
เขาบอกเขาเตือนพวกมึงไปอ่ะ มึงคุยกับเขาดิไอจู
ครับผม
เขาถามมาว่าครับผม
เดี๋ยวคุยก่อนก็ได้ค่ะคุยก่อน
ครับ
ไม่เขาถามมาว่าเราอ่ะได้เช็คร้านเช็คตัวบัคทุกร้านไหมอันนี้คือคำถามที่เขาถามเรา
ฮัลโหลพี่มาแลนแดงหน่อย
ลองเรียกติ้งมาดิ
เออพี่เล่นอยู่เหรอพี่บอกในดักดิ
ก่อนปลดรถให้พี่หน่อยพี่นั่ง
ไปแล้ว
เล่นก่อนเลยครับท่านเล่นก่อนเลยครับ
โอเค
ไม่เป็นไรก็เล่นก่อนมึงก็คุยเนี่ยคือเขาถามว่าเราได้เช็คตัวบัคตลอดไหม
ผมอ่ะคนละตี้กับพี่มาวิน ผมมาถึงเพราะว่าเขาอ่ะมาให้เติมผมก็เลยมาเติมแล้วก็ผมไม่รู้ว่าพี่แบร์ไอ้หนุ่มอะไรเงี้ยมันเช็คตัวบั๊กกันก่อนหรือเปล่า แต่ตอนที่เล่นกันเห็นบอกว่ามันก็เช็คกันก่อนแล้วนะทุกรอบก็เช็คกันประมาณเนี้ยครับผมไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไงแต่ว่าของผม
คือเป็นงี้ครับในวันคือตอนเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากพี่ก็เลยสงสัยเพราะว่าก่อนจะออกจากแลนเนี่ยพี่ให้น้องมันเช็คตัวก่อนตลอดแล้วก็ก่อนที่จะเล่นเนี่ยให้น้องมันเช็คตัวบั๊กก่อนตลอดนะครับอันนี้คือที่พี่สั่งมันไว้นะแล้วมันก็มา report พี่ว่าอยู่ๆผมก็ตัวบั๊กอะไรเงี้ยระหว่าง fight ระหว่างเล่นอะไรเงี้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันเกิดบ่อยและอย่างของพี่ดำเนี่ยล่าสุดเลยนะกับพี่เลยเนี่ยอันนี้คือเหตุการณ์ที่พี่อยู่ในเหตุการณ์เลยก็คือก่อนที่จะออกจากแลนเนี่ยพี่เช็คตัวบั๊กกันใช่ไหมขับรถไปที่เอสแดงพี่ก็ยืนกันเฉยๆนะ5 คนยืนกันบนรถเฉยๆพอเริ่มเล่นปุ๊บพี่ดำตัวบั๊กเฉยเลยยังไม่สลบด้วยพี่ก็เลยงงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วให้พี่มาวินเล่าดีกว่า
อ่ะมาวินก่อนเล่นเราได้เช็คตัวบั๊กไหม
เช็ค
ก่อนเล่นกับเขาอ่ะ
เช็ค
แล้วเราบั๊กไหม
ไม่บั๊กพี่
โอเคแค่นี้เลย
เช็คที่ไหนพี่
เช็คที่ไหน
เช็คที่ไหน
หมายถึงว่าเช็คที่ไหนก็คือเช็ค
ก่อนที่จะเล่นน่ะ
เช็คก่อนเล่นครับ
ก่อนเล่นคือที่ร้าน
แน่ใจไหมครับ
ที่ร้านนั้นใช่ไหมครับ
แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจใช่ไหมครับไปเช็ค
ใช่ครับตั้งแต่เข้ามาแล้วก็เล่นแล้วก็จริงๆมันมีเหตุการณ์ที่เกิดมันคือ loop ที่2ครับ loop แรกผมเจอ NTR ก็เล่นตัวไม่ bug ปกติครับ
ไม่เอาร้าน
เอาหน้าร้านนะครับก็ได้เช็คไหม
ไม่เอาร้านก่อนนะ
ชัวร์ไหมครับ
เอาแค่ร้านนะครับ
อ๋อที่ร้าน loop 2ครับ
ได้เช็คไหมครับ
ที่ร้าน loop 2เช็คก่อนไปครับก่อนไป
ร้านตึกแดงอ่ะพี่ได้เช็คปะ
ใช่
หน้าร้านอ่ะ
หมายถึงหน้าร้านนะครับที่จะ
อ๋อหน้าร้านไม่น่าได้เช็คครับแต่ว่าก่อนที่จะออกไปครับเช็ค
ก่อนออกจากแลนด์ถูกปะ
ใช่
หมายถึงไอ้นี่เหรอ
แบบว่า
ไอ้ลูปสองเหรอพี่
ขับรถชนรถหมายถึงว่าขับรถชน
ไม่แล้วคือเราได้ขอโทษเขาไหม
ขอโทษครับพี่
เรายกร้านให้เขาไหม
ยกครับยกให้ NTR ครับเพราะว่าตอนไฟกับ9-1อ่ะรู้สึกว่าตอนเล่นตอนเริ่มแรกผมรู้สึกว่าไม่บักครับพี่แต่ว่าระหว่างเล่นนะผมมีอย่างแบบที่คุยกับสภาเบื้องต้นก็คือมันสามารถบักได้เพราะด้วยการเหยียบพ็อปเหยียบอะไรพวกนี้ครับ
คือผมอะเป็นคนวิ่งไปตีคุณไม้แรกเลย คุณไม่กระดิกอะไรเลยผมเอะใจตั้งแต่รอบแรกละ
ไม่มันไม่โดน damage
คือผมวัดกับคุณอะ10ไม้ได้ผมฮะฮะฮะจนผมจะเป็นบ้าเหมือนผู้เป็นบ้าแล้วอะ
แล้วเพื่อนผมก็เดินไปบอก NTR ต่อเลยนะครับว่าระวังคนหัวชมพูนะครับ
คุณก็ตีผมอยู่งั้นอะตีวัดกับผมอะ
ใช่
แล้วก่อนคุณจะเล่น NTR ผมไปบอกเหมือนพี่ซิกมา
อันนี้คืออะไร
ดูหัวชมพูดีๆนะพี่ ผมไปบ่อยมากไม่ตายสักทีผมว่าน่าจะตัวบั๊กแล้วซึ่งคุณก็ตัวบั๊กจริงอะ แล้วคุณจะบอกว่าตอนแรก damage เข้าก็ไม่ถูกอะเพราะว่าผมวิ่งไปตีตั้งแต่ไม้แรกเลยอะแล้วตัวคุณไม่กระดิกเลย ตีปุ๊บ damage เข้าผมตีปุ๊บ damage เข้าผมเหมือนคุณออกเกาะสะท้อนอะเอาตรงๆเลย
ไม่มันจะมีช็อตนี้ด้วยคือมันจะมีช็อตที่เขาบอกว่าเขาปั๊มยาอะไรปกติใช่ไหมผมเข้าใจนะเรื่องปั๊มยาปกติ
ใช่ครับ
มันจะมีช็อตหนึ่งที่โดนปากหลามแดง
ไม่เราต้องดูก่อนว่าตอนนี้เด็กเรามันมึนเองหรือเปล่าประเด็นเลยเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง ต้องดูว่าเด็กเรามันมึนด้วยหรือเปล่าอันนี้
แล้วผมไปร้านอื่นนานแล้วครับ
แล้วฟังเขาด้วย ไม่ได้ฟังข้างเดียว เรารู้ไหมว่าตัวเองบั๊กเนี่ยเขาเตือนเขาอะไรอย่างเงี้ยบอกเราได้มองเลือดตัวเองไหม
ผม ไม่รู้พี่คือรู้ตัวหมายถึงว่าตอนที่จบไฟกับ หนึ่งเขาผมไม่เห็นเขาพูดอะไรครับพี่ เพราะว่าผมก็ยังปั๊มยาใส่เกาะแล้วก็แบบเล่นระวังอยู่พี่ไม่ได้แบบว่า รู้ตัวว่าตัวบั๊กแล้วแบบ ไปบ้าเล่นแบบวัดไม้วัดอะไรครับ คือเล่น safe ครับไม่ได้แบบว่ารู้ตัวว่า bug แล้วก็แบบไปเล่นบ้าไปเล่นแบบวัดหมดอะไรเงี้ยครับ
มันต้องบอกอย่างนี้พี่ก๊อตพี่คือมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมเล่นคู่กันสองคนใช่ไหมแล้วก็มีเขาวิ่งเข้ามาอีกคือเอาง่ายเพื่อนผมตีกี่ทีก็โดนแต่ผมอะไม่ได้โดน damage
คือมันเหมือนตีอากาศอะครับ
มันรู้แล้ว
ไม่เหมือนตีเขาอะ
แล้วคือเราก็หยุดเล่นกันเลยไหมหรือว่า
ไม่ครับก็เล่นต่อปกติ
คือผมไม่ได้
ไม่ได้อยากไปเบรกเขาอะครับ
ไม่ได้เบรกครับก็ให้เล่นไปก่อน
คืออย่างนี้ตลอดใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยแบบ
ลองสงสัยอะไรตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
แล้วไอ้มาวินมึงได้ยินเขาฮือแฮะกับมึงไหม
ไม่ได้ยินพี่ มันคุยกันด้วยพี่เรียกว่ามันคุยกัน
ใช่เหมือนมัน
ผมไม่รู้ว่า
เรื่องชุบเรื่องอะไร
เขาฮะไม่รู้ว่าฮะแบบฮะเพราะอะไรไงพี่ไม่รู้ว่าแบบ ฮะเพราะอะไรเลยแบบ ไม่ได้เอะใจอะไร
แต่คือฝั่ง91ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยนายตัวบั๊กหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็คือเหมือนจะไปเบรก
ใช่ก็คือไม่เบรกครับผมไม่เบรกอยู่แล้ว
คือเขาได้เปรียบด้วยไงผมก็เลยไม่ได้เบรก ตอนแรกเขาได้เปรียบปะใช่ปะ
ใช่คือผมไม่อยากแบบเอ้ยตัวบั๊กหรือเปล่าแล้วถ้าเขาไม่บั๊กมันจะกลายเป็นแบบผมไปหยุดเขาไง
ก็เลยเอา
เล่นจบ
ผม
ก็เลยรอดูเขาเล่นกับ NTR ต่อตั้งนานอ่ะ แล้ว NTR ก็ไล่ตีเขาเขาก็ไม่เป็นไรเลยเขาก็
วิ่งไปบอกเขาเขาก็เถียง
เขาเล่นแบบเยอะมากใช่ครับ คือ
เถียงยังไงครับเถียงยังไงนะเถียงยังไงนะ
เถียงแบบก็คือเลือดผมไม่ก็ยังลดปกตินะครับยังใส่เกราะใส่เพนอะไรปกติเขายังพูดอย่างนี้อยู่เลย ซึ่งแบบ ตอนนั้นมันก็แบบ
แต่คือตอนหลังเนี่ยคือสุดท้ายเราเช็คว่าบั๊กจริงๆถูกไหม
ใช่ครับเช็คครับเขาเช็คกันเองปะ
ใช่ใช่หลังจบคือผมให้ไอ้หนมวิ่งไปแทงเลย
เหมือน
ก็คือบั๊กจริง
ได้ยินเสียงผมไหมเพราะเขาวิ่งมาตรงผมแล้วผมเปิด shouting พอดี
ใช่ใช่ครับผมก็เลยหลังจบปุ๊บผมก็เลยให้หนมไปเช็คแล้วก็บั๊กใช่
อืม
แต่ตอนที่เขาเดินมาบอกว่าตัวผมบักคือตอนนั้นมันจบแล้วพี่หมายถึงว่าเล่นจบหมดแล้ว
ใช่ใช่เขาจบกับ NTR แล้ว
จบหมดทุกอย่างแล้ว
ค่อยๆเดินไปพูดครับ
คือค่อยเดินไปครับไม่ได้พูดตอนที่เล่นอยู่
งั้นผมขอถามก็คือเราไปเล่นลูกสองนี่เราไปเล่นร้านตึกแดงตึกร้านแรกเลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าของผมมันเป็นตึกสองเป็นตึกแดงตึกเดียว ไม่ได้ไปเล่นร้านอื่นคือ ที่ผมประจำตึกแดง
มีใครรู้ไหมว่ามันแบบ พอย100%ได้เลยว่าเฮ้ยแม่งบั๊กจากอะไรอ่ะมีใครพอจะทราบป่าวะพี่คือพี่รู้สึกว่าแม่งเป็นมาพักหนึ่งแล้ว
เข้าประเทศมากับตายแล้วอุ้มพี่
เมื่อก่อนมันเป็นแค่เข้าประเทศมาแล้วบั๊กแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้สาเหตุเหมือนกันมันบั๊กระหว่างไฟระหว่างเกมได้ไง
คือตายแล้วอุ้มครับถ้าวักระหว่างเกม
ใช่ใช่เหมือนแบบตายแล้วพอ
อุ้มแล้วอุ้มใหม่
ใช่ใช่พอชุบจะเกิดแล้วอุ้มอีกทีหนึ่งเนี้ยมันจะบั๊กเลย
เพราะว่าเมื่อกี้ผมสอบถามสภาก็สภาเห็นเหมือนสภาบอกว่า อาจจะเป็นเพราะมันสภาเขาบอกว่าเขาเคยเป็นเพราะว่าเหยียบพ็อปครับ
แต่ตึกแดงไม่น่ามีพ็อปปะ
แต่ว่าพวกตู้ถังขยะตู้ไปรษณีย์พวกตู้ปั๊มน้ำมันบางทีครับ
เราตีตั้งแต่เหนือแล้วไงแต่ยังไม่ได้ไปวิ่งไปหาพ็อปเลย
อะไรมาวินมึงก็นั่นแหละมึงขอโทษเขาอีกรอบจบ
ไปเปิดเอง
เพราะว่ารถเราจอดอยู่ตรงเนินไงจำได้ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
มันมี
แต่ต้องขอโทษอีกทีครับคือไม่ได้ตั้งใจจริงถ้ารู้ก็เลิกเล่นแล้วครับ
โอเคครับโอเค คือ ถ้าตัวบั๊กอะผมว่าแบบอย่าพยายามแบบเถียงดีกว่าเพราะมันจะยิ่งเกิดอารมณ์กันทั้งคู่อะ
มาวิน
ไม่ใช่แค่พวกผมคนเดียวอาจจะเป็น
เจอ
ร้านแรกผมก็
พูดเลยนะมันพูดเลยพูดเลยพี่ฟังอยู่
พี่ก๊อตผมก็พูดปกติใช่ไหมพี่ร้านแรกผมก็ขอโทษก็ปกติ
ใช่ผม
ก็เหมือนคนชื่อควิน
ผมตัวบั๊กก็เตือนปกติ
ใช่
ก็คือถ้าไม่เถียงมันคือจบเลยครับมันคือจบทุกอย่างมันจบเลย
แต่เขาก็ยังแบบ ก็เลือดผมลดนะอะไรเงี้ยผมปั๊มยาปั๊มเพนปั๊มเกาะอะไรปกติ
เฮียตอนเล่ามึงไม่เล่าอย่างนี้เลยวะสัตว์เอ้ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่ขอโทษแทนน้องอีกทีนึงแล้วพี่จะระวังเรื่องนี้เพราะว่า คือตอนนี้พี่แบบพยายามให้น้องมันเช็คทุกร้านแบบเล่นทุกร้านเช็คทุกร้านเพราะการปัญหาตรงนี้แหละแล้วเกิดให้หยุดเล่นแล้วก็ออกจากร้านนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ นายน้องขอโทษนายวันด้วยครับ
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะครับ
ขอโทษที่ใช้คำพูดไม่เหมาะสมครับแล้วก็เดี๋ยวให้ไทเดนตัดสินใจก็ได้ครับ
ได้ครับ ได้ครับไอเลนเซมกลับแลนเลย รวมเรียกรวมมาด้วย